กูถือรถเข็นเนี่ย
เบ็ดเด็ก
เอ้า
เหี้ยรถแม่งขับได้ด้วยฟิล์ม
เนี่ย
โอ้ยโดนเป็ด นี่อยากขับรถว่ะ เดี๋ยวเอาขับรถให้ดู
นี่ลานตรงลานตรงเนี่ย
เอากระทะจีเลยปะ เอากระทะจีเลยปะ
ลานตรงลานตรง
รอกูตาไปดิ ให้กูตาม บัง
เอากระทะจีเลยปะ
ใครลานอ่ะ
มาแล้ว
ฟิวฟิวฟิวอย่าระเบิดพี่ไปฟิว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 เอามาดิเอามาดิ ไอฟิวมันเอาไปตอนไหนวะเนี่ย
ไปเก็บเถอะ หมดแล้ว หาส้วมดิมีส้วมมาแถวนั้น
เป็นมันปรากฏอยู่หน้าใครนะตอนนี้
วัวกระทะจีเลยไปเนี่ย
เป็ดมันตามพี่ตอน ตีเลย ตีให้ตายนะ ตีไม่ตายกูโดนแล้วเนี่ย
อ่า ค่อยๆนะ
เสียงยังอ่ะ เสียงอะไร อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เลเซอร์มา โอ้ยโยกตีกู
ยาก <laughs> กิโล
ไม่ได้
ตก
เข็นรถมาแล้ว
ตกอยู่ดีพี่เราใส่ไม่ได้
อ่ะ
เรียบร้อย
ปอปลา
เป็นชิ้นๆเลย
เช็คแล้วตรงนั้นไม่มีเอาละมันมีชิ้นเดียว ไป
หมดเยอะ
โอ้มากกว่าจะนั้นอีกมีเลเซอร์ด้วย
อ๋อ
ออก ไปเกิดใหม่อยู่
ฉัน ไม่จะอ่ะกระเป๋าเงินใครเนี่ย
อ๋อใช่
นี่เดี๋ยว มาเอาตัวนี้เนี่ย เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรอ่ะ
มีคนหล่น
หัว
มีคนหล่น แล้วมันเด้ง
โอ้ยโอ้ยเราขายจริงเนี่ย โอ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
อุตส่าห์จับไม่ให้กระเด็นแล้วนะแล้วกด space bar
แสดงว่าถอยหลังโดนเนี่ยนะ
เนียน
โอ้ my god
มีคนโอ้โห
จานโยกับจานโยนอยู่เนี่ย
มีคนไปเนียนอยู่ตรง
พี่หัวพี่
เอ้ยเอ้ย
ฟิวถอยฟิวถอยฟิวถอย
ทั้งหัวทั้งอันนี้ด้วยสเปาอัดหน้าเลยเฮีย
อุ้ยอุ้ย หามเลย
เอาแล้วโดนกูด้วย เฮ้ยโดน
เรียบร้อยเอา
ชิด ทีมโอ้ยกูดีกว่าที่โดน ไม่ จับพี่หน่อย
โดนชน
โอ้ my god โอ้
เดี๋ยว เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้
พี่พีจัด
เฮียอะไรอ่ะ
มีคนตาย3 คนกับไปหอบหิว แม่งได้ MVP อ่ะ MVP แม็ก
เนี่ย MVP สัตว์อะ
มาตามผมมาหรือยังไง
มันหอบไปหยก2 รอบอ่ะรอบแรกไอ้หยกโดนหัวไล่ไอ้หยกรอด รอบ2โดนสวัสดีครับฟูมันตาย
แม่งลากไป
ไอหัวนี่แม่งก็ ไม่ไปไหนเลยเหรอ
ยก โอ้ ของปกติกูโคตรไกลฟิวไอเวน
<laughs>
แม่งตีกูปิวไปดาวคานอ่ะ
กระเด็นเลย
โอ้ย
เหี้ย ไอฟิวตีพี่โคตรแรง เหี้ยกูปิวไปโคตรไกล เอาไอ้หยก
เรียบร้อยฟิว
เอา
เอาทำไมไหลอ่ะ
หมดเลย
เหลือสองเอาจบเลย
แล้วทำไมไหลอ่ะ แล้วทำไมผมไหลวะ
เรียบร้อย
กูโดนหมัดดาวเหนือไอ้ฟิวปิวไปดาวอังคารไอ้เหี้ย
ก็อยู่ดี
เปิด
แม่ง
ไหล
มาตายด้วยกันนะ
ปิวโคตรไกล
มันไหลอะไรสงสัยมาก